ค่ะ ขาหมูมีแต่เนื้อนะคะ ไม่เอามัน ขอเขาพิเศษ มากินนำกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลย อย่าคิดมากเลยค่ะเด้อ เพราะว่าตอนดึกเข้ามาจั่งสิได้ตอบให้ มื้อนี้หยุดก็เลยมีเวลาอัดคลิปหน่อยนึง หยุดก็บ่ได้พักหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ แซ่บๆค่ะ มา กับข้าวเยอะแยะเลย มีขาหมูค่ะ เฮ็ดงานเบิดมื้อ หัวยุ่งมื้อใดก็ได้ มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ดูผักค่ะ จานเบ้อเร่อเลย มีเมี่ยงปลาเผาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มา แล้วค่ะ กินข้าวเก่งแล้วตอนเนี้ย <laughs> จากที่กินไม่ได้มาหลายเดือน เป็นยังไงมั่งคะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันหมดหรือยังน้อ อย่าคิดมากเลยค่ะเด้อ เพราะว่าตอนดึกเข้ามาจั่งสิได้ตอบให้ มื้อนี้หยุดก็เลยมีเวลาอัดคลิปหน่อยนึง หยุดก็บ่ได้พักหรอกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ งานเบิดมื้อ หัวยุ่งมื้อใดก็ได้ เด็ดเอาแต่เนื้อ เนื้อเต็มถ้วยเลยค่ะ เท่าไหร่ก็คิดไป กินผักค่ะมา ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปค่ะ ลงเช้าก็จบเย็นเลย ยุ่งทั้งวันเลยค่ะ กินข้าวคนเดียวค่ะ ลูกยังไม่กลับมาเลย กินก่อนลูก ขาหมูมีแต่เนื้อนะคะ ไม่เอามัน ขอเขาพี่อย่าคิดมากเลยค่ะเด้อ เพราะว่าตอนดึกเข้ามาจั่งสิได้ตอบให้ มื้อนี้หยุดก็เลยมีเวลาอัดคลิปหน่อยนึง หยุดก็บ่ได้พักหรอกค่ะ กินด้วยกันค่ะ แซ่บๆ เด้อ มาค่ะ มา ขอบคุณเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ แล้วค่ะ หิว มากินนำกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่อุตส่าห์เบิ่งกันจนจบ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีเด้อค่ะ เบิ่งกันก่อน ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไลฟ์กินข้าว มาค่ะ มา เดี๋ยวนี้ปลาเผาตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ มา มา อร่อย อร่อยค่ะ เอาให้ดูนะคะ เพราะไม่มีเวลา ภาษาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ดูผักค่ะ จานเบ้อเร่อเลย มีเมี่ยงปลาเผาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มา กินข้าวคนเดียวค่ะ ลูกยังไม่กลับมาเลย กินก่อนลูก อย่าคิดมากเลยค่ะเด้อ เพราะว่าตอนดึกเข้ามาจั่งสิได้ตอบให้ มื้อนี้หยุดก็เลยมีเวลาอัดคลิปหน่อยนึง หยุดก็บ่ได้พักหรอกค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปค่ะ ลงเช้าก็จบเย็นเลย ยุ่งทั้งวันเลย เฮ็ดงานเบิดมื้อ หัวยุ่งเมื่อใดก็ได้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม เข้ามาคอมเมนต์ให้ ขอบคุณมากๆ เลย ขออนุญาตไลฟ์กินข้าว กินข้าวคนเดียวค่ะ ลูกยังไม่กลับมาเลย กินก่อนลูก ขอบคุณมากๆเลย กินด้วยกันค่ะ แซ่บๆเด้อ มาค่ะมา เป็นยังไงมั่งคะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันหมดหรือยังน้อ ขออนุญาตไลฟ์กินข้าว พี่ๆน้องๆ ทุกคนค่ะ ที่เข้ามากดเข้ามาติดตามกัน มาค่ะมา วันนี้ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ มามาอร่อยอร่อยค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินนำกันค่ะ เฮ็ดงานเบิดมื้อ หัวยุ่งมื้อใดก็ได้ แล้วค่ะ กินข้าวเก่งแล้วตอนเนี้ย <laughs> จากที่กินไม่ได้มาหลายเดือน ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ แซ่บๆค่ะ มา กับข้าวเยอะแยะเลย มีขาหมูค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปค่ะ ลงเช้าก็จบเย็นเลย ยุ่งทั้งวันเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ แซ่บๆเด้อ มาค่ะมา เด็ดเอาแต่เนื้อ เนื้อเต็มถ้วยเลยค่ะ เท่าไหร่ก็คิดไป เฮ็ดงานเบิดมื้อ หัวยุ่งมื้อใดก็ได้ พูดแล้วค่ะหิว มากินด้วยกันค่ะ